For you, babe. If it ain't love, why does it feel so good? Why does it feel so good?
อ่าโอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยแล้วผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Minecraft นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมาเอ่อสอนทำอะไรกันเล่นๆนะเนาะก็อย่าไปเครียดนะครับอ่าก็จะเป็นแบบเนี้ยแบบเนี้ยคล้ายๆปะการังหรือว่าบล็อกเคลื่อนไหวเนี่ยโอ้ยมันคืออะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมอ่ะโย นะครับวิธีการทำนะครับเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดเลยนะครับก็ไม่รู้ว่าจะทำเพื่ออะไรนะครับก็ดูแล้วเท่ดีนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเป็นปะการังหรือว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวคิดชื่อคลิปก่อน <laughs> โอเควิธีการทำนะครับเราก็ทำการต่อบล็อกนะครับหกบล็อกนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับ แล้วก็แถบนี้นะครับห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่า โอเคปูพื้นไปเลยนะครับผมอ่าจึบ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  จึบจึบจึบโอเคจึบเอาจึบอ่าจึบโอเค แล้วก็ต่อบล็อกขึ้นมาสูงห้านะครับอ่าสูงห้า สาม สี่ ห้าโอเคนะครับห้านะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ แล้วก็ เอ่อปูหลังคาด้วยนะครับผมอ่าหลังคานี่ ต้องปูครับจึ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 บเหมือนเซียนอ่ะเหมือนเซียนอ่ะจึบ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 โอเคเมื่อเราปูหลังคายังไม่เสร็จนะครับผมอ่ะ <laughs> จึบจึบอ่ะโอเคเมื่อเสร็จแล้วนะครับผมอ่ะเราก็ทำการเสกเจ้าปลากระโฮนะครับ ชุบอ๋อหรือว่าแก๊สนั่นเองนะครับเจ้าแก๊สโอเค อ่าแล้วก็ขังด้วยบล็อกครับผมปิดอีกครับจึบ อ่าปิดเลยครับสี่มุมนะครับ จึบจึบอุ้ยจึบจึบเลยครับเลยครับทุบออกครับผม โอเคแถบนี้ด้วย จึบเอาเฮ้ย อืมเฉียดหน่อยเฉียดหน่อยนะครับผมอ่า ก็ดันให้มันตรงล็อกตรงอะไรนะครับผมอ่า มันก็จะได้ดูดีนะครับเอ๊ะ โอเคก็ได้แล้วนะครับผมอ่า ต่อไปนะครับเราก็ ตั้งชื่อ name tag ให้ได้แบบนี้ครับ D I N N E R B O นะครับ N E นะครับก็ตั้งแบบนี้เลยนะครับผมอ่ะ โอเคเอาเฮ้ยโยนทิ้งทำไม เมื่อเราตั้งเสร็จแล้วนะครับก็ให้เราทำการคลิกไปที่ตัวมันนะครับอ่า มันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับแล้วก็สามารถตกแต่งได้นะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับถ้าอย่าลืมก็กดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้มืดแล้วครับผมนอนก่อนบ๊ายบายครับ สวัสดีครับทริคง่ายๆนะครับอืมไม่รู้ว่าจะทำเพื่ออะไรเนาะโอเคบ๊ายบาย สวัสดีครับ
Yeah.